สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 31 กรกฎาคม ปี 68 วันนี้ก็สายๆ ของวันพฤหัสครับเนาะ พฤหัสบดี คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับ ก็ส่วนช่วงเช้าก็ลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับสรุปโค้งสุดท้ายเลขทุกสำนักนะครับเนาะ แล้วก็เลขที่ชนกันเยอะที่สุดอันดับหนึ่ง มีตัวไหนมั่งก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ สำหรับคอรัฐบาลไทย ใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะ ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับเนาะ เข้าไปรับชมรับฟังได้เลยนะครับ คอรัฐบาลไทย ส่วนคลิปนี้เป็นของคอ ตัวนี้ของคอฮานอยนะครับเนาะ คอฮานอย ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ฆ่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับเนาะ เพราะบางคนก็ไม่สนใจศึกใหญ่ บางคนเขาบอกเล่นยากโน่นนี่นั่นนะครับเนาะ ก็ศึกเล็กอย่างเดียว ถ้าถูกก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเนาะ รัฐบาลไทยก็บางทีก็ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเนาะ โครงการหารสอง โครงการคนละครึ่งอยู่เรื่อยนะครับเนาะ ก็หันมาศึกเล็กมากกว่า ก็เอาที่สะดวกครับเนาะ บางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวครับเนาะ ก็ส่วนบ่าวสารคามได้หมดครับเนาะ บ่าวสารคามชอบ คนชอบลุ้นนะครับ ได้หมด ส่วนคลิปนี้มาที่ฮานอยกันดีกว่านะครับเนาะ คอฮานอย ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ เหมือนเดิม พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ เล่นออกกำลังกายที่สวนบางกระเจ้า บรรยากาศดีมากครับเนาะ ดีมาก สมผมพุ่มไม้ต้นไม้ใบหญ้า มีน้ำลำธารครับเนาะ มีอุโมงค์ต้นไม้ให้ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ใครไม่มีจักรยานก็มาเช่าได้ครับเนาะ คันละ 40 บาท ปั่นทั้งวันครับเนาะ 40 บาท เด็ก 30 ครับเนาะ ปั่นได้ทั้งวันเลย ถ้าใครว่าไม่เหมาะมือก็เอาของตัวเองมาได้เลยครับเนาะ เอามาจากบ้านได้เลย ถ้าไม่เหมาะมือนะครับ บรรยากาศดี ปั่นกับลูกกับหลานกับครอบครัวนะครับเนาะ สนุกสนานกันคลายเครียดครับเนาะ ออกกำลังกายไปด้วย สายรักธรรมชาติก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ แถวพระประแดง แถวๆ ใต้สะพานภูมิพลนะครับเนาะ ถ้าใครเคยมาสวนบางน้ำผึ้งก็เลยมานิดเดียวครับเนาะ ตลาดนัดบางน้ำผึ้งนะครับเนาะ เลยมานิดเดียว อยู่ซ้ายมือนะครับ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางผู้เล่นในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อธรรมชาติบ้านเราไป เข้ากันไปนะครับ ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะ เมื่อวานวันพุธที่ผ่านมา สองตัวล่างรอบ 5 โมงครับเนาะ 29 สามตัวก็ 366 เปิดหัวมาพลิกก็เบิ้ลใส่ใจไม่ดีครับเนาะ ส่วนรอบ 4 โมงก็ 54 เราออกไป เสียดายเนาะ 54 ไม่รู้จะออกรีบออกไปไหน ไปออกรอบ 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นออก 54 เข้าเต็มๆ นะครับเนาะ 54 เข้าเต็มๆไม่ต้องกลับเลย ส่วนรอบที่เรา <coughs> ให้ลงทุนกันคือรอบ 5 โมงเป็นต้นไปนะครับ 29 กับ 366 29 เราไม่มีนะครับเนาะ เมื่อวานเราเด่น 2 ก็จริงแต่ไม่มี 29 นะครับเนาะ ไม่มีโชคเลย ส่วน 66 ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ เลขเบิ้ลเราไม่มีอยู่แล้ว ก็มาที่รอบ 6 โมงนะครับ รอบ 6 โมง 2 ตัวล่าง 30 3 ตัวก็ 819 นะครับ 30 กับ 819 30 ก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับเลย 819 เราไม่มีครับเนาะ เมื่อวานเราไม่มี 1 ไม่มี 9 สักตัวเลย ได้ไปเด้งหนึ่งตรงๆ ครับเนาะ รอบ 6 โมง บ่าวสามค่อนข้างมั่นใจครับ รอบ 6 โมงน่าจะเป็นคนลุ้นมากที่สุดนะครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะ ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่ง 2 ตัวล่างก็ 71 3 ตัวบนก็ 605 นะครับ <coughs> 71 ไม่มีนะครับเนาะ ทั้ง 7 ทั้ง 1 ไม่มีสักตัวเลยเมื่อวานนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญเลย 605 แล้วก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะ 05 เป็นตัวเน้นเลยเนาะ เราจะเป็นตัวกลับ 0550 เป็นตัวกลับ เป็นตัวเน้นเลยครับเนาะ ก็เมื่อวานได้ไปสองเด้ง ตัวเน้น ใครตามดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย หลังจากเมื่อวานซืนเราพลาดไปนะครับเนาะ วันนี้เอาคืนสองเด้งเลย ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ก็พอได้ค่าน้ำพริกปลาทู ค่ากะปิน้ำปลานะครับ ก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงครับเนาะ วันไหนชอบค่อยลงทุนนะครับ วันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ ข้ามไปประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่ 31 ครับเนาะ ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ วันสะดวก ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้วันสุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับเนาะ เดือนกรกฎาคม ปิดท้ายปิดจ็อบ จะปิดสวยไหม ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ จะปิดจ็อบสวยไหม วันนี้เด่น 3 เด่น 2 นะครับ เด่น 3 เด่น 2 จับคู่ให้ก็ 24 25 28 32 35 38 84 85 ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น 3 เด่น 2 จับคู่ 24 25 28 32 35 38 84 85 นะครับ แปดคู่ แปดคู่นี้ก็เน้นไปที่ 38 32 ก็ 28 38 32 28 เห็น 28 แล้วก็นึกถึงเมื่อวานนะครับเนาะ ลาวพัฒนา เอาแต่ตัวเดิมมาออกนะครับเนาะ เมื่อวาน <coughs> ก็เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ เน้นให้สามคู่ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับ มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี 538 532 528 524 นะครับ สี่ชุด 4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่538 532 528 3ชุดนะครับเนาะ4ชุดเน้นให้3ชุด ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนครับสำหรับแนวทางฮานอยทั้งชุด2ตัวและชุด3ตัวนะครับ ใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม บ่าวสารคามมีหน้าที่ลงให้แนวทางให้นะครับเนาะ ส่วนชอบไม่ชอบอยู่ที่การ FC ตัดสินใจนะครับ <coughs> ลงให้เป็นเพื่อแนวทางเท่านั้น แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม วันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะวันนี้ถูกก็ดีไปนะครับเนาะ ประมาณนี้ สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะแนวทางก็ ครบถ้วนแล้วเนาะทั้งชุด2ตัวและ3ตัว ส่วนท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับใครงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับเนาะวันนี้มี38 32ก็28 38 32 28นะครับ3คู่ <coughs> วันนี้ชอบที่สุด3คู่นี้ครับเนาะชอบหมดนะครับแต่วันนี้ชอบที่สุดคือ3คู่นี้ ส่วน FC ชอบด้วยก็จัดนะครับเนาะถ้าไม่ชอบด้วยก็เลือกคู่นะครับเนาะงบน้อย อยากจัดเน้นๆเจาะๆไม่จะไม่ชอบที่บ่าวซ้ำเน้นให้ก็ เลือกคู่ได้เลยครับเนาะ24 25ออกบ่อย34ก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป คนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะว่ากันก็ไม่ได้ ต่างคนต่างชอบนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่มีตัวชอบนะครับก็ข้ามไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงรอวันต่อไปนะครับเนาะรอวันต่อไป ฮานอยมีทุกวันครับเนาะมีทุกวันไม่ต้องใจร้อนมาใจเย็นๆนะเนาะใจเย็นๆวันนี้ถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะวันนี้ไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ